ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องป้องไปายทุกๆท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พรพารวยเนาะค่ะ ค่ะแอดก็มาตามต่อเลขวัดดงนาเพลินเนาะค่ะ อยู่บ่ได้เลยค่ะต้องฝ่าวมาตามเลยเนาะค่ะ เข่าบนเข่าล่างเนาะค่ะห้าศูนย์สี่ห้าสามนี่แหละค่ะหลักฐาน DNA เก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาด ข่าวสารแนวทางดีๆ เด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะ ค่ะบัดนี้เฮาก็ไปฟังพระครูเว้านำกันเนาะค่ะ ไปฟังเบิ่งว่าคือเขาคักเขาแน่แท้เนาะพี่น้องเนาะค่ะ ต้องตามต้องตามพลาดบ่ได้ค่ะพี่น้องคะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
อืม
ค่ะนมัสการค่ะปู่ค่ะ
นมัสการ
นมัสการ
สาธุ
ค่ะ
ค่ะ
สาธุ อืม
โอ้คักเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ยคักงวดเนื้อหันคักคัก
สามตัวกระแตก
สามตัวกระแตก
เลขขี่ขั้นค่ากระแตก ว่าอุทัยเทวี
อืมไทยเทวี
น้องแมวยังบ่รอดเนาะ
แมวหน่อยกับเขา
น้องแมวน้องแมวยังเขาตุง
น้องแมวบ่รอดอีกกับเขาอีก
โอ้ยมาคักแต่หึ
น้องแมวเขาศูนย์หา
สามตัวแตกไหมครับคักแน่ไหม
สามตัวแตกอืม
แตกคักแตกแน่โพดเนาะบ่บ่เหลือจักบอลเลยอะ
เออ เออแม่นอยู่
สามเด้งหมดตัวนี้
ครับโอ้
สามเด้งเลยอะ
สามหนึ่ง
ยจังว่า เลขออกมาผมผลกิ้งลูกหยาบเลยแม่บานนี้ว่าสนอกเลขอาจารย์เขาแล้วบานนี้สนอกงวันนี้เอาเขาซี่เด้ออาจารย์เด้อวันหนึ่งออกสาม
เขาหาซะบนล่าง
เอาเขาสามตัวเอาเขาซี่ตัวงวันนี้
นี่เด้วันนึงหันแต่ว่าเลขเขียนขากบ่ได้เขียน
เออ
นี่นี่นี่วันนึงหันแต่ว่าเลขเขียนขากบ่ได้เขียนเออ
เขาคักเขาแน่ขนาดอยู่บึงกาฬยังอยู่บ่ได้เนาะปูเนาะต้องมาเด้อเดี๋ยวโอ้
โอ้ยเป็นแต่หน้าเลยยังว่าเออแต่ว่าอั่นสิท่วงได้ว่าเนี่ยว่าว่าดีคันเรียกเขาว่าดิท่าเสาศาลาเนาะสิท่าสีศาลาเนาะ
ดังเลย ค่ะ
เอออันพาผู้แอดมินเพิ่นโชคเนาะ
ค่ะ
แอฟซีเนาะ
โอ้
อืม
ให้เพิ่นมาซาสีเสาสลาให้บ่ซุ่มถือเลขอาจารย์
บ่ บ่ล่ะเพิ่นฝากวัตถุปัจจัยมาให้ซื้อสี <laughs> นี่ได้ปัจจุปัจจัยมาซื้อสีทอง้ท่าเสาศาลาบัด
โอ โอ้ยังมันแล้วบ่อาจารย์เนี่ย
บ่ในท่าดิ
เนี่ย
อืมวาง
ช่วงนึงคือว่าท่าแล้ว
นั่นก็ ท่าพื้นท่าท่าท่ารอบมันเด้
โอ้ท่ารอบนอก
เออบ้านนี่ก็วางสองสินนั่นก็แพ้เงินนำไม่ออกได้สินหนึ่งได้พันห้าสินหนึ่งได้เจ็ดร้อย
อืม
อืม
บาทนี้ก็เลยว่าเขาเจ้าไฟมาถวายหลายมันบ่มีเสาก็เลยตัดสินใจซื้อเสาไฟก่อน
โอ
ซื้อ้เสาไฟมาใส่ก่อนนะก็เลยอันบาทนี้ก็
เสาโซลาร์เซลล์บ่อาจารย์
เสาโซลาร์เซลล์วาง
อืม
แม่แต๋วอันเจ๊แต๋วเพิ่นมาหั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ได้เด้ล่ะเพิ่นก็ได้ว่ามันละสองล้านเพิ่นว่าเพิ่นมาหนึ่งหั่น
โอ
อ๋อมั้ นก็เข้าตรงๆเนาะ
อืม
มันก็เข้า
จังว่าเพิ่นซื้อโซลาร์เซลล์มาให้น่ะติ
บ่เพิ่นมาก่อนแล้วเพิ่นได้มาแต่02 พุ่นเริ่มได้มาแต่ 02พุ่น
โอ้โอ้ ครับ
มันก็ได้ซื้อเลอะอันนั้นมาให้ก็ว่าอยากเว้าว่าอั่นนี่ล่ะอยากถามว่าอยากทวงแหน่ว่าอยากทาเสาสีเสาบัดนี้
อืม
อืมอยากทาสีเสา เสาศาลาเฮาหั่นล่ะ สีทองมันก็อยากแพงแน่เนาะสีทองเนาะ
ครับ
คันผู้ใดใจบุญใจหยังซื้อเป็นป๋องฝากมาโลดก็ได้
อืมคันคันคันสะดวกแบบซื้อเป็นป๋องส่งมาโลดแฮ่งดี
เออ แม่นเออซื้อเป็นป๋องซองมาโลดสีทอง แต่ว่าเป็นสีทองนี่ล่ะเอามาเทร่วมกัน
ครับ
<laughs> นี่เป็นสีใดล่ะสีบ่เป็นสีเบอร์เดียวกันนี่เป็นสีใดล่ะ
โอ้บ่แม่นก็ความหมายก็
สีทอง
อาจารย์ใช้เบอร์ใดก็บอกแจ้งแจ้งเจตจำนงไปน่ะเนาะ
พูนเบอร์กระป๋องอยู่พุ่นไปไปเอากระป๋องเบอร์มาบอกเพิ่นแหน่
นั่นเอาอาจารย์สิบอกเลขเบอร์หยังเบอร์หยังเบิ่งเบิ่งข้างกระป๋อง
ว่าถ้าเขาเจ้าซื้อสีมาถวาย ว่าน่ะกระป๋องสีนั่นน่ะกระป๋องสีทองอะน่ะตั้งอยู่หั่นแหม
อ่านละนี่อาจารย์บอกเลขความอยู่ข้างกระป๋องเบอร์
เออ แต่ว่าความฝัน
อืม อาจารย์ฝันแล้วมั้ยติ
ฝันว่าอั่นพี่นางเพ่นสิมาเอาอ้ายมาเอาอ้ายไปอยู่นำแต่ว่าพี่นางเพ่นตายแล้ว
เอาสร้างว่าแต่
อัน ฝันว่าอ้ายกับพี่นางอันเอื้อยกับอ้ายอันอันพี่อ้ายกับพี่สาวขี่รถมาเลยฟ้าวฟ้าวขี่รถมาเอื้อน
ครับ
ขี่รถมาเอื้อนบ้านนี้ไปเถอะแม่ไปเอาเอาไอ้แสงไว้เถอะแม่ อันพี่นางเพ่นเพิ่นมาดึงเอาอยู่หุ่นว่าซั่น
อืม
ข่อยเลยไปบัดข่อยฟ้าวขึ้นรถไปไปฮอดเขาเจ้าสิมาเอาอ้ายไปเฮ็ดหยังอ้ายก็คือมันเจ้าคือตายเจ้าก็คือเบิดบุญเบิดหยังไปแล้ว เจ้าไปเจ้าอ้ายไปนางว่าบ่มีหมู่เจ้าว่าอ้ายไปอยู่นำฟังเพิ่นเว้าเจ้าว่าอ้ายไปอยู่นำ
โอ้
ฟังเพิ่นเว้าเจ้าว่าอ้ายไปอยู่นำบัดนี้ข้อยก็เลยไปเว้าไปบอกก็เลยไปดึงอ้ายขึ้นเพิ่นก็เทิงไห้เทิงฮ้องขึ้นไปเทิงฟ้า
อืม
เพิ่นก็เทิงไห้เทิงฮ้องคอยหายหายหายไปบ่ให้ก็บ่เอาบ่ให้ก็บ่เอาแพงหลายว่าซั่นอ้ายก็ป่วยซั่นนี่
อืม โอ้
มานี่คืนนั้นอ้ายก็ฝันคือกันนะ
หมายถึงเรื่องจริงบ่นี่
เรื่องจริง
หมายหมายถึงเรื่องจริงนี่เราป่วยพร้อม
เราป่วย
โอ
มานี่คืนนั้นอ้ายก็ฝันคือกันเด้
้ แล้วฝันว่าไง
ฝันว่าเมียสิมาเอาบัดนี้
แน่
เออก็มาอัดคลิปอยู่นี่ล่ะฝันว่าเมียสิมาเอา มาละว่าอั่นแล้วสิไปนำเมียอีหลีว่าซั่น
โอ
เมีย้มาเอื้อนเอาจูงแขนไปแล้วย่างต้อยต้อยไปพุ่นนะ
อันอันเมียก็ตายคือกัน
อันพี่นางเพี้ยนนั่นตายแล้ว
โอ้หมายหมายหมายถึงว่าผู้ที่ที่มาเอื้อนเอาที่แรกเนี่ย
ว่านี่
คือผู้ใดอาจารย์
พี่นางเพี้ยนคือกัน
โอ้
คือเมียเมีย
เออ
ไปฝันตรงกันทั้งสองคนน่ะ
ฝันตรงกัน
บุ
ว่านี่
้ย
ก็เลยว่าอั่นเพิ่นก็มาเมื่อนั้นเพิ่นก็มาผูกแขนกันเพิ่นก็มาลง YouTube พุ่นนี่ล่ะก็บ่มันซุ่มคล้องซุ่มคล้องคล้องว่าคือมือเลขออกกันละ
อืม ครับ
ว่านี่เพิ่นย่างไปเท่านั้นเจ้าทาข่อยนี่เด้อเฒ่าขึ้นไปเอากระเป๋าว่าซั่นเด้
ครับ
บ่ว่าอั่นอ้ายว่าข่อยสิขึ้นไปนำเจ้าเป็นเฮียนทรงไทยงามงามว่าซั่น
อืม
พอดีพี่นางเพิ่นเมียย่างขึ้นบันไดเพิ่นว่าสิก้าวขึ้นไปนำมีผู้ชายผู้บอกเอ้ยยืนยืนท่วมหลังเอาเสียมใหญ่สักว่าจังซี่แล้วว่า
อืม
มึงสิไปไสฟ้องกิ้งคอรอแล้วไงพุ่นไปอ้ายนะ
อื
เขาเสียมใหญ่สักรัดไว้เสะเดือดดวงหลดแล้วว่าซั่นว่า
อืม
ให้บ่ได้บ้านนี้ ขึ้นขึ้นต่อมาข้อยก็พี่นางเลยมาเข้าฝันมากราบมาขอโทษขอขมา
อืม
มากราบว่า โอ้ยบ่มาแล้วคนคนลุกที่ไข่
เอาลองวางมึง
บ้านนี้ ละว่านอันพี่นางขอโทษขอขมาเด้อพี่นางนั่นอยากได้อ้ายเจ้าไปอยู่นำแต่ว่าบ่มีผู้ให้มันเอาไปบ่ได้เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้เราไปให้ท่านอันจ้าอั่นคือสิแม่นจ้าโยมพี่บานน่ะเนาะเสียมบักใหญ่ทอด
ครับ
โอ้ย บันไดขึ้นเฮียนสิซ้ำได้ว่ามันซ้ำพุ่น
อืม
เอาซักตันบันไดจึกไอ้ไอ้แสงพุ่งดงโลดเราบอกสู่ฟังสะเดือดดงโลดแล้วว่าเพราะความฝันก่อนข่อยดึงอ้ายขึ้นรถคันนั้นกลับบ้านเด้
อืม ขั้นไหนครับ
คันแดงคือเก่านี่ข่อยขี่คันแด้งไป
โอ หมายเลขทะเบียนรถบ่บัดนี้อาจารย์
วันนี้วันนี้มื้อนั้นเพิ่นเลยมาถาม เพิ่นเลยมาว่า อันคันยังคู่อยากให้อยากพาอยากให้อ้ายพาเฮ็ดพาสร้าง ให้เอาอายุเกิดพี่นะอายุพี่นางเด้อกับมือตาย
อืม
เพิ่นว่าเออกับว่ากับอายุตายเพิ่นว่า
อายุเกิดกับอายุตาย
เพิ่นว่าจั่งซี้เดิพี่นางเออ
อายุเกิดนี่ตัวใดล่ะอาจารย์
อันสองห้าศูนย์เจ็ด
สองห้าศูนย์เจ็ด
อายุตายสี่สิบห้าปี
อืม
ซ้ำกันก็แมวคาบนึงหั่นแหม
อืม
แมวคาบได้สี่ห้าได้ห้าสี่นั่นเห็นบ่ละบาดนี่
อืม สองห้าศูนย์เจ็ด
แม่น
เอออย่าหนีออกจากนี่จักเที่ยเลขก็ได้อืม
จักสิว่าจังใดเนาะ
จักสิว่างได
บ้านนี้มีอยู่สัตหีบบ่
ครับ
เพิ่นเบิ่งคลิปว่าซั่นก็สิแม่นเบิ่งคลิปซุมอั่นใจบุญบ่คือจังใดนี่ล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
เบิ่งคลิปอยู่เพิ่นเลยอธิษฐานว่า ว่าอั่นคันเป็นจังใดนี่ ให้ปู่มาหาว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ให้ปู่มาหาบัดนี้ ปู่ล่ะไปหาเพิ่นอีหลีเพิ่นว่า ใส่ชุดขาวไป
ผู้นี่คือผู้ใด
ก็สิแม่นปู่ภูมิปู่ภูมิปู่อยู่ต้นอยู่ต้นตะเคียนพุ่นแหมเพิ่นว่าปู่ขาวบ่ไปหาเพิ่นเพิ่นว่าใส่ชุดขาว มีหนวดแล้วก็หัวล้านๆจังหน่อยผมยาวๆ
อืม ครับ
ใส่ชุดขาวย่างไปหาว่าซั่น
ครับ
อันอีหลาว่าซั่นคันมึงอยากเหมือนมึงอยากหาอยากมีมึงนั่นธูปมึงเอามามึงคือบ่ไต่ว่าซั่น
โอ
มานี่ไต่ลุกขึ้นมาไต่เบิ่งยามมึงขึ้นเลยว่าซั่นแล้วโทรมาหาผมมื้อเช้านี่
้ ครับ
ว่านี่ไต่ได้เห็นไต่ได้ ได้ได้เห็นสองเจ้าได้ไต่ได้เกตสองศูนย์
อื
มันมาตรงกันเลยคันนี้
ม
อืม
เจ็ดสองศูนย์มันก็อยู่ในนี่อีกแล้วตัวนั้นนี่เนาะอาจารย์
นี่นี่ล่ะแต่ว่ามันตรงกันสองมื้อเช้านี่ข้อยก็เว้าซุมไอ้ไม่ออกเว้ากับเราอยู่อยู่วัดนี่ซุมไม่ออกเว้ากับเราอยู่เออได้เกตสองศูนย์
มันพศเกิดนะครับที่อาจารย์เว้าจังซี่
เออแต่ว่านี่ แต่ว่าคำพี่นางเว้าสู่บอกผมน่ะเพิ่นว่าสี่ห้านี่สี่ห้านี่เป็นนั่นเด้อล่างบ่ต้องไปต้องมา แต่ว่า
เว้าจั่งซั้นเลย
เลขเลขสี่ตัวนี่ให้ซับจักหน่อยเพราะซั่นเราว่า
ครับ
เราว่าซั่นดิ
หมายหมายถึงผู้ตายนี่บอกพี่นั่งนี่นั่นบ่
ผู้ตาย
บอกว่าคันชี้หานี่บอกว่าเอาเป็นร่างเลยซื้อตรงๆรถ
แม่น เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้ที่เขาว่าเขาก็อย่าตรงหลายกลับแหน่
โอ้ บ่
เห็นจังหนึ่งก็จังหนึ่งก็ผีบอกหนคนบอกขึ้นก็มีเด้
เอ๊ะ นั่นๆแม่นอีหลีล่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่เพิ่นว่าล่างนี่อยู่แล้ว
อาจารย์
แต่ว่าเลขสามเลขกัน2507นี่ซับแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้เด้เพิ่นว่าอยากให้ซับจักหน่อยเพิ่นว่าจั่งซี้อือ
อืม
วิ่นเอาอยู่นี่ละติ
สับเอาอยู่ในนี่ล่ะนี่ในสี่ตัวนี่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเออ
เพิ่นบอกเลขแล้วเพิ่นก็ไปเลยบ่อาจารย์
เพิ่นบอกเลขแล้วเพิ่นก็กราบเพิ่นว่าที่นางเจ้าอยู่ไส
บ่
อยู่สูงๆเนาะว่า
โอ้
คันแม่นอยู่ต่ำๆแม่นอยู่นรกคันอยู่สูงๆแม่นสวรรค์
โอ
อืม
้
เออแม่นเพิ่นว่า
เราว่าจังซั่น
แม่น
อาจารย์จำคำเว้าได้ซุคำอยู่บ่
จำได้ซุคำ
บ่แม่นอาจารย์ลืมจำว่าคันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่เด้อบ่ว่าบ่
บ่ล่ะ
<laughs> เราหยอกอาจารย์ซื่อๆดอกอาจารย์
ก็แม่นเขาเจ้าก็ว่าคือพากันเขาเจ้าเบิ่งคลิปเขาเจ้าว่าคือเว้านัวหัวม่วนแท้น้อเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าเขา
ครับ
เขาเจ้าโทรมาหาผมก็ได้
ครับ
โอ้ยอารมณ์ดีเนาะยามอัดคลิปอาจารย์ก็ได้
อืม
ผมก็ว่าจักสิซีเรียสหยังแหล้วคลิปใดก็เห็นแต่อาจารย์หัว
เออ
<laughs> ก็ YouTube หัว
อ่าทุกวันนี้สิบ่คักอยู่บ่เนาะอาจารย์
คลิปใดก็ใจ
ครับ
เอออารมณ์ดีคือเก่าแต่ว่าแมวมาจับด้วยหั่นได้จังได๋4 5เอา
ค่ะตรงกันคักตรงกัน
โอ้มาตรง
5
แน่เนาะ
กับอายุตาย
4อายุตายได้
แม่นตรงกับ
ครับ
ตัวกลับได้ตัวกลับมันเด้
อื
ได้หาสี่
ม
อืม
ย่านบ่กลับติค่ะอาจารย์
ยังมีเกียรติอีกอยู่นั่นยังมีเกียรติอีกอยู่ <laughs> เกียรติติดอีกอยู่
หลังจากหันมาอาจารย์ฟันยังเพิ่มเติมบ่บัดนี้อาจารย์
บ่ทันได้เสี่ยง
อืม
แต่ว่ามีมีคืนหนึ่งฝันว่าเขาเจ้ามานิมนต์ไป ไปดำนาไปไปแหกนาให้เขาเจ้าว่าซั่น
ครับ
มนต์เอาพระเบิดวัดนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ไปเบิดพระนะ
โอ้ไปดำหน้า
เออ ไปดำไปดำนาไปดำข้าวมันสิบ่เข้า
ดำหน้าดำเขาเขาแล้วเลขนะ
บ่เ
อืม
ครับ
ห็นบ่งวดก่อนฝันว่าได้ไปซื้อหุ้น เขาซื้อหุ้นบ่ได้จักเที่ยเนาะเขามานิมนต์ไปซื้อหุ้นบัดเขาไปกรุงเทพพุ่นเดิเขามนต์ว่าไปซื้อหุ้นจั่งใดอาตมาบ่เคยเล่นหุ้นเล่นหยังจักเที่ยบัดนี้บ่แม่นให้เป็นไปเป็นหมู่ประธานให้ไปเป็นไปเป็นสิริมงคลให้พวกข้าน้อยแหน่พวกข้าน้อยด้วยพวกข้าน้อยซื้อไม่ได้จักเที่ยว่าซั่น
อืม
คนไทยเขาว่านะก็เลยไปนำเขา
อืม
ไปแล้วเขาขึ้นไปตึกหลังบักใหญ่หนึ่งพาขึ้นไปตึกเขาลงมาเขาก็ว่าซื้อได้เลย
อืม
ซื้อได้แล้วบัดนี้กลับมาไปไปซื้อของมาถวายอาจารย์นั่นไปซื้อของมาถวายอาจารย์ เขาไปซื้อพระพุทธรูปทองคำให้เด้
อืมโอ้งวดนั้นน่ะติอืมอืมอืมครับ
เอองวดนึงหั่นละก็ยังก็ได้เอาใส่ยามมาเนี่ยพระพุทธรูปทองคำ
อืม
มันก็ยังเข้าสามตัวทั้งบนทั้งล่างหั่นนี่
อืม
ค่ะก็ยังมันแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะอาจารย์
เออ
อืม
งวดนั้นก็ก็ฝันว่าได้ไปเอาพระพุทธรูปทองคำสององค์มาแตะบวชเนาะ
ครับ
เนี่ยมันยังมาออกเก้าสองนั่นน่ะว่า
อืม
งวดนั้นไปอุ้มพระพุทธรูปทองคำมาแตะบวชอันนี้ว่ากับบ่ทันนั่นมันเหลือหลายอยู่ดอกก็ฝันว่าเขาเจ้าให้ไปดำเขาว่าซั่นเขาเจ้าไปดำหน้าให้แน่ดำเขาให้จักกล้าจักมัดแน่ว่าซั่นเขาเจ้ามานิมนต์ ถ้าแม่นฝันว่าไปเกี่ยวเขานี่แฮงสิคักแหล้ว
อืม
อืมผมว่าเนี่ยนี่ละเบอร์สีก็ได้
อืมอืมเบอร์สีหนึ่งสองสามอาจารย์
นี่แม่นพี่เบอร์ใหญ่ๆพี่
ใช่ละ ใช่
พี่
ใช่บางดูน่ะน้ำหนักตัวหันอาจารย์
นั่นน่ะผู้ที่มันนี่บ่หนึ่งสองสามโอ้ยเทิงนี่เอาเจะบอกเขาเจ้าเนี่ย
แม่นแม่นครับนั่นล่ะ อ่าเบอร์สีอาจารย์ที่เราอยากได้มาท่าเสาศาลาเนี่ยคันผู้ใดสิซื้อฝากพันอ่าทั้งอ่าขนส่งมาเนี่ย
อืม
เบอร์สีน่ะก็คือเบอร์หนึ่งสองสาม
อืมเอาคือ
GL หนึ่งสองสาม
ที่ที่
ยี่ห้อนี่ก็คือไม่
ที่โอเอ
คือเอาสีมาท่าไว้จังซี่ยี่ห้อหยังอาจารย์
ที่โอเอเนี่ยอยู่ฝาอันเดียวอยู่ฝาเราอันเดียว
ใช่ละโอ้นี่บ่อ่าสี TOA Go
อืม
แล้วก็เขียนว่า number TOA LG หนึ่งสองสามว่าซั่น
อืม
เนี่ยครับผู้ใดที่ซื้อฝากมาน่ะสีทองเด้อสีโก
อืม
เขียนเขียนเขียนไว้ในในติดไตเลขเลยนะ
อืม
หนึ่งสองสาม
ครับบัดนี้อาจารย์ขึ้นมากตัวใดบัดเอาบัดมาสรุปบัด
สมมติตัวนี้มาดูด่ะ
ครับเอาเอาเอา
เออ
อืมอาจารย์โซ่โลกก็ได้เนาะ
อันตก
อาจารย์ขึ้นมากตัวใดในในเลขวิ่นสี่ตัวเนี่ย แล้วก็เลขล่างอ่ะเลขล่างก็คงที่แล้วนะเนาะขึ้นว่าเนาะ
โอ้อันนี้ ข้อยคือข้อยก็คือว่ามันคือมีตัวเก่าฟาดเลขตัวเก่า
อืมอาจารย์กำลังพินิจพิจารณาครับ
นี่เนาะ
ครับ
เนี่ย
บุ้ยมันคือหลายใช่อีหยังบาดเนี่ย
โมแมนมันมันหนังสือตัวใหญ่ซื่อ
บ่
<laughs> เลขตัวเก่าล่ะมันหนังสือตัวใหญ่ซื่อ
ครับ อืม
เออ
โอ้นี่บ่ที่มักที่ว่องไว้นะอาจารย์
มันมีมันมีมาเพิ่มตัวนี้ว่าที่เขียนหกศูนย์หกศูนย์บัตรไปเขียนหกเจ็ดนะ
โอ
ก็เลย้วงกลมไปเลยเพราะว่ามันลืมเพราะไม่แท้มันมีศูนย์หกศูนย์ครับครับอันศูนย์สี่เด็กแมว
อืม อืม
ครับอันนี่นี่เว้ยเด็กแมวมันได้สี่สองเกตงวดนึงหันมันดังเด้อเจ็ดสี่เจ็ดสองมันอาจสิมามืองวดนี้ก็ได้เลี้ยงเทียเนาะอันหนึงหันมันแมวแมวน้อยตัวหนึ่งอืมบ่ได้วงกลมคันเฮาสิวงกลมมันก็ต้องบ่ให้นั่นลองเบิ่งก็บ่มันก็บ่มีหนึ่งหันแมวจับมันก็จับดีเด้อเนาะอืม
อืม ครับ เดี๋ยวเขาตัดไปเอา
อืม
เอา
มันอยู่ไสล่ะบัด
เรียกยังอีกบัดเนี่ยอาจารย์
ว่าเลขแมวหนึงหั่นนี่มันเป็น
โอ้
เบิดแล้วหัวนี่เบิดแล้ว
โอ้เขียนไว้แล้ว เขียนไว้แล้วอาจารย์เขียนใส่พี่ไว้แล้ว
เขียนไว้แล้วบ่เออวงกลมไว้โลด
ว่าอาจารย์เปิดอันน้ำนึงด้วยค่ะหนูจะจดผ่ามานี่เลย
อืมเขาเจ้าคือว่าบ่วงคือบ่วงกลมให้แน่เน้นตัวใดเขาเจ้าว่าเอานั่นน่ะ
นี่เขียนเอาเบิดเลย
มันบ่หลายตัวดอกมันหนังสือตัวใหญ่ซื่อ
ต่อไป
อืม